เฮ ฮัชชา เกตแก้วบำรุงศิลป์แสดงแล้วจ้า มาแล้วจ้าแม่ตาหวาน เกตแก้วแสดง แล้วแม่ จ้า เกตแก้วแสดง แล้วพ่อ จ้า ฮิลาลาลา ฮิลาลาลา ลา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  Happy ya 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 happy ya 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 ตามตำรับเรียนรู้ไว้ครูก่อนขอย่อก่อนขึ้นพนมก้มเกศาน้อมคำนับกราบครูที่บูชาเป็นตำราสืบสร้างแต่บางบัน Happy ya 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 happy ya happy ya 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 happy ya
Happy ya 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 happy ya happy ya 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 happy ya.
องค์พระปณิกเลสวนชวนกราบเท้าเทพเจ้าผู้ฉลาดใจอาถรรพ์มีพระเศียรเป็นคชชาปัญญาชาญปาฏิหาริย์ฤทธีมีสี่กลอน
Happy ya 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 happy ya happy ya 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 happy ya happy ya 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 happy ya happy ya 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 happy ya.
องค์พระเพชรรู้กันก็ชาญฤทธิ์ผู้เริ่มคิดทางศิลป์ว่าสั่งสอนพระประสบปัญญาสดสร้างบทกลอนโขนละครฟ้อนรำเป็นตำรา
Happy ya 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 happy ya happy ya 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 happy ya แฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยาแฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยา
องค์พระเพชรรู้กันก็ชาญฤทธิ์ผู้เริ่มคิดเพลงไว้ให้ศึกษาเครื่องสังคีตดีสีปีชวารามนากลองโทนตะโพนไทย
แฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยาแฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยาแฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยา แฮปปี้ยายายาแฮปปี้ยา
เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก ไทยเห็นแปลกนำมาแปลคิดแก้ไข มาเป็นศาสตร์นาฏศิลปินไทยแสดงทีไรเริ่มทีแรกแขกสลัมชัยโยโอเค มาชมลิเกชั้นนำ
10 นิ้วขึ้นพระนม ขอกราบก้มสาธุการ สุริยาขอยืนยันก้มกราบการด่านริเก ริเกที่ชมกันแฟนสุขสันต์มาส่วนเส ยายามาหาเฮสมคะเนพร้อมหน้านาย สินไทยที่ทุ่มเทมีเสน่ห์อยู่ตรงไหน สัปยอกบอกย่ายายใครสินไทยใครสินเทียม ธรรมเนียมมีเนิ่นนานใครวิจารณ์เราต้องเจียม ลวดลายใช้เรเรียมทุสินเทียมใช้สินไทย นำศาสตร์นาฏศิลป์แฟนไม่สิ้นโปรดสงสารหยดย้อยไม่ย่อนยานขอรังสรรค์ไม่ต่ำซามมีดีมาให้ดูให้แฟนรู้สิ้นร้องลำไม่รวยแต่สวยรำคือนิยามยาบรรยาย ลิเกเก่งไม่กลัวกลัวสินบัวมีมากมายสัปยอกบอกยายาย สินไทยไรศรัทธา เก่งจริงอยู่ที่ใจ ขีดเส้นใต้ขอเมตตา พ้นพิษริษยามัวกามาก็มากมาย ไม้ล้มเราควรคาบอย่าคุกคามไปข้ามคน หยาบคายใส่หัวคนเดินข้ามคนร้องควรคางเป็นศิลมีศักดิ์ศรีอย่าอวดดีว่าโด่งดังใช้สติเป็นที่ตั้งคือหนทางศิลปะไทย <laughs> ยกมือกราบท่าน ฉันกำนันเถิด รักมันตะเริดเลิกคารม รักแท้แท้ คือแม่รันทม รัก ตากลม จนเก้อ แม่มาเสียท่า ใจมันสะเทือน มาเสียท่าเพื่อน ชื่อไอ้ทุง มันแย่งรัก ไปเรื่องรุ่ง รักเราไม่สูงเหมือนคนเซอ อมพระอมชีอมฤาษีมาพ้น เธอก็จะทนรักเธอ ตก20 ปีแล้วที่ความรักข้าพเจ้ากลายเป็นขุด หลงรักผู้หญิงคนหนึ่งนามว่ารันทม สุดท้ายแล้วเพื่อนชาย ซึ่งมีกันอยู่4 คน นั่นคือ ฉันกำลังเทิด ไอ้ทุ่ง และผู้ใหญ่ทองพร้อมด้วยไอ้ทุยเป็นขี้ข้าอยู่ทุกวันนี้ เสียใจนักรันทมกับมีจิตใจรัก เจ้าทุ่งโดยซึ่งไม่รักข้ากำลังเทิด ทั้งที่ข้าก็มีเงินทองมากมาย ซึ่งจะถวายให้เธอ แต่ทำไมเธอ ไม่เห็นแก่เงิน เห็นกับความรัก เป็นอมตะที่ยิ่งใหญ่ เฝ้าคุณคิดมาตก20 ปีในสมองของฉันหมุนมาโดยตลอดว่าทำอย่างไร จะได้แม่รันทม มา อยู่คู่เคียงกับข้าพเจ้านอนอยู่บนเตียงเดียวกัน <laughs> วันนี้คิดได้ จากหัวใจมันเรียกร้อง ว่าคนอย่างข้ารักใครรักไม่อยากแต่ไม่อยากรักใครให้ใจเผลอแม้ ไอ้เทิดรักมันจะต้องเทิดให้เลิศเลอ รักเผลอรักทำไมรักไม่เป็น ข้าจะหาวิธี กันแกล้งเจ้าทุ่งและหาวิธีหลอกลั่นทม ให้มาที่บ้านของเราสุดท้ายฉันจะจับลั่นทมไว้ที่บ้าน ถ้าไอ้ทุ่งมันมา รับรองว่ามันจะต้องเป็นโจรปล้นบ้านฉันอย่างแน่นอน เรื่องที่ข้าคิดได้ต้องไปปรึกษาไอ้ทุย แต่จะถามไอ้ทุยซะอีกอย่างหนึ่งว่า สัตว์ของข้าพเจ้าไม่ว่าจะเป็นนก เป็น อีเห็น ไม่ว่าจะเป็นเก้งเป็นกวาง ที่ข้าเลี้ยงไว้ในไร่ มันเอาอาหารที่ข้าซื้อมาให้ เอาไปเลี้ยงหรือยัง โดยซึ่งกินดีมีชัยอาหารเพิ่มประสิทธิภาพให้กับอาหารสัตว์ทุกชนิด ถ้าแม้ว่ามันเอาไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันยังไม่ได้เอาไปเห็นที่ต้อง ลงโทษไอ้ทุย หนึ่งเยืองสองอย่างเอ๋ยพลางไปหา ถามไอ้ทุยสิว่าเอ๋ย อาหารสัตว์เนื้อ แมนไม่ดีไม่กำจัดเอ๋ยอุบัติแน่ อยากจะรู้ไอ้ถุยแท้ เอ๋ยปรึกษามัน เหาะเยืองแล้วอย่าง ใจพลางนึกถึงพลัน ได้รั่นทมคู่ฉันเอ๋ยในวันนี้ <laughs>
กราบสวัสดีครับ แฟนผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ที่นั่งชมทีวีกันอยู่ ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ นะของบริษัทโรส มีเดียที่สนับสนุนให้ทีมงานลิเกเกตแก้วมาทำการแสดงกันอีกเป็นเรื่องที่สองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับไล่เทพคุณภาพขั้นเทพนะที่ให้การสนับสนุนกับทีมงานลิเกตลกเกตแก้วบำรุงศิลป์มาทำการแสดงกันอีกครั้งหนึ่งเป็นเรื่องที่สองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งตากล้องนะตากล้องก็ดี วงดนตรีปี่พาทย์ประจำกันอยู่ตลอดเลย
ใช่
เจือลูกจอ
ใช่ใช่ชื่อนี้
ประจำอยู่ตลอดมีชื่ออยู่ภาคกลาง
มีชื่อเดียว
เจือลูกจอ
ใช่
ไม่ใช่จอลูกเจือ
ไม่ใช่แล้ว
ถ้าจอนะพ่อเจือ
อ๋อ
นี่สองเรื่องแล้วนะมาเล่นเนี่ยเป็นยังไงมั่ง
เป็นยังไงล่ะ
ดีไหม
ดีนะสิ
โอ้บริษัทรถที่จัดใหญ่จัดจริงจัดหนักไม่ต้องห่วงเลย
ใช่
แม่แต่งตัววันนี้ทุกวันนี่เรียนที่ไหนเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
เรียนอยู่
ท่าหลวงวิทยา
ท่าหลวงวิทยา
จ้ะ
มอะไร
ม.3นะจ้ะ
ม.3 โมแต่สนใจเรียนเนี่ยดีแล้วลูกการเรียนเนี่ยเป็นทุนการศึกษาเราจะได้มีวิชาต่อไปภายภาคหน้าลิเกก็จับฉาบเฉยๆลูกเราก็เล่นบ้างเวลาเราว่างเวลาไม่ว่างเราก็ไปเรียน เรียนเป็นทุนการศึกษาเป็นวิชาชีพติดตัวเราไปมายามเราโต
จ้ะ
จะมาเกาะพ่อเกาะแม่กินกันทั้งแก่นี่ไปไม่ไหวลูกๆการเรียนเนี่ยเป็นวิชาติดตัวของเรา
โอ้ยงั้นไม่ได้หรอกจ้ะ
ดูตัวอย่างเนี่ย
เป็นไง
โอ้โหทุกวันนี้ลำบากกระเสือกกระสนอยู่
นั่น
เล่นที่ไหนก็โอ้ย คู่คนละเอือมละอาไปหมดเดี๋ยวนี้
ทำไมล่ะ
ลิเกออนไลน์มันเยอะ
โอ้
ลิเกออนไลน์มันเยอะเล่นขายพวงมาลัยกันมั่งอะไรกันมั่งบางคืนก็ได้บางคืนก็ไม่ได้อยากจะลงกับเขามั่งเหมือนกันเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวก็ไม่กลัวไม่ยกจะหามาหาไม่ยกไม่เจอสิ
ไง ทุยทุย
ทำไม
กูได้ข่าวมึงเคยติดคุกมาใช่ไหม
มึงเอาเรื่องอะไรมาพูดเนี่ย
จริงไหมเล่า
ฮะ
จริงไหมเล่า
ก็เคยติดด้วยความบังเอิญ
คดีอะไรอ่ะ
ฮะ
คดีอะไร
ช่วงนั้นระหว่างว่างงานลิเก
เป็นไง
เดินเข้าไปในบ่อนจะไปเล่นไพ่การพนันไม่ดีแล้ว
อ๋อใช่
กูถลำเข้าไปทีหนึ่งแล้วสิ
เป็นไง
ยามว่างจะไปเล่นไพ่เข้าไปในบ่อน เจ้าของบ่อนเขาบอกให้นอนรอก่อนขามันเต็ม กูก็นอนรอสิพอนอนรอไปนอนรอมาปั๊บ ตำรวจถึงเลยอีทีนี้หลับไปตำรวจถึงเลยสิ
อ้าว แล้วแกเป็นไง
คราวนี้ตำรวจก็มาปลุกเลยสิ
เป็นไง
ถามบอกลุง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 เล่นไพ่ไหมเนี่ย
แล้วแกตอบว่ายังไง
กูก็นึกว่าเจ้าของบ่อนขามันขาดแล้วกูก็บอกเล่นครับมาสิ
อ้าว
กูก็นึกว่าเจ้าของบ่อนขามันขาดแล้วมาปลุกให้กูไปเล่น
แล้วเป็นไง
ที่ไหนได้เป็นตำรวจนะสิ
แล้วแกทำไงตอนนั้น
โอ้โหพอรู้ว่าเป็นตำรวจกูก็วิ่งเลยสิ
วิ่งไปไหน
วิ่งไปพอวิ่งวิ่งวิ่งไปขึ้นต้นมะพร้าวเลย
โหยังก็พ้นเลยสิเนี่ย
พอขึ้นต้นมะพร้าวไปตำรวจก็วิ่งผ่านต้นมะพร้าวเลยพอดี
เป็นไงเป็นไง
แงะไปเห็นกูถามบอกลุงลุงเห็นพวกเล่นวิ่งมาทางนี้มั่งไหม
ถามเรา
กูก็บอกว่าไม่เห็นหรอกฉันขึ้นมะพร้าวตั้งแต่เช้าแล้วไม่เคยเห็นใครมาเลย แล้วตำรวจบอกลุงลุงขอน้ำมะพร้าวกินสักลูกสิล่ะ
แล้วเราให้เขาไหม
กูก็บอกได้ครับ
เป็นไง
พอแงะไปทางยอดหาย
เป็นไง
มะพร้าวยอดด้วนมึงลงคลิปดูเหอะ
อ้าว
มะพร้าว200ต้นไม่ขึ้นไปขึ้นมียอดด้วนซวยจังไรเลยกูเนี่ย
โอ้โหดวงจริงๆแก
ผลที่สุดไม่ได้กินลักน้ำมะพร้าววันนั้นไปกินกับตำรวจ
โอ้เป็นไง
ตำรวจซื้อให้ถุงนึง10 บาทไปกินที่โรงพักกันสิ
เป็นไงอิ่มแป้เลย
อิ่มปืดเลยทีเนี้ยรอสัก3 คืน
โอ้
เอาออกมาแล้วร้องกลอนซะมั่งเอาลืมบอกไปเดี๋ยวก็หาว่าลิเกที่ไหนเนี่ย
ใช่ ลิเกที่ไหนล่ะ
ลิเกผมอยู่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี บ้านใหม่หนองขามตำบลหนองผักแว่นอำเภอท่าหลวงเกตแก้วบำรุงศิลป์ฝากงานการแสดงไว้มั่งนะออกทีวีอย่างเงี้ยท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยสนุกไม่ค่อยล่าเริงเท่าไหร่หรอกอยากจะดูสนุกเฮฮาปาร์ตี้หน้าเวทีดูแล้วหัวเราะกันทั้งคืนท่านลองหาไปชมสิขอบอกเบอร์โทรสักเบอร์หนึ่งนะ 0895397687 นี่เบอร์โทรนะไม่ใช่ให้หวย อ่ะลองกลอนสักกลอนสิล่ะ
ได้
บรรจงให้เพราะเลยร้องให้เพราะเลย10 นิ้ว ขอกราบ น้องพี่ หน้าจอทีวีแฟนจ๋า เล่นดีมีรัก หนักหน่วง ลิเก ท่าหลวงลพบุรี แม่ยานีเพน เบนนานี ปิดจอทีวี นี่นา เพราะแฟนผู้ชมเท่านั้นยิ่งใหญ่ มีงานเรียกชัยหามา แน่เอาซะแล้ว ไม่ได้ไปไหนเลย
ใช้ได้ใช้ได้
ร้องไม่ได้ไปไหนแล้วเขาร้องสัมผัสนอกสัมผัสใน
โอ้
กูร้องไม่ได้สัมผัสอะไรเลยมึงเอ้ย แต่ก็ดีนี่พูดถึงว่าเราอยู่กันสองคนเนี่ย
เป็นไง
นี่เป็นสารวัตรกำนัน
อ๋อใช่
ชื่อว่าทุย และแกชื่ออะไรอะ
ชื่อเท่ง
ไอ้เท่งเท่งเถิดเทิงวะเนี่ย
ครับ เท่งเฉย
เท่งเฉยๆ สองคนเนี่ย เป็นคนใช้ของกำนันเทิด
ๆใช่
กำนันเทิดจะเป็นคนอิทธิพลคนรวยคนมีเงิน
ใช่
เลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นแพะหมูหมากาไก่นกทุกสิ่งทุกอย่างนี่
โอ้อะไรน่ะ
ให้รู้ไว้ด้วยนี่ สารเพิ่มประสิทธิภาพ อาหารสัตว์ ดินดีมีชัยใช้แล้วสัตว์โตทุกชนิด ไม่ว่าจะเว้นจิ้งหรีดเนี่ย
โอ้ง่าย
นอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็น หมูแพะไก่เป็ดทุกสิ่งทุกอย่างสารพัดสัตว์
โตหมด
นี่กินดีมีชัยเนี่ยเป็นอาหารเสริมไม่ต้องกลัวหรือมึงอยากจะโตสูงกว่านี้มึงลองกินดูก็ได้
เท่านี้ก็พอ
เท่านี้ก็พอ
พอ
ใจกูก็อยากจะกินในนี่ด้วยแล้วเนี่ย
ทำไมแกไม่กินนะ
ดินดีมีชัยกูอยากจะล่อไล่เทพสิ
เป็นไง
เขาว่าฟื้นฟูปรับสภาพหน้าดินเนี่ยนุ่มชุ่มชื้น ผลิตผลทุกสิ่งทุกอย่างในงามงอกงามเจริญกูอยากจะลองกินมั่งพอกินไปแล้วท่าหน้ากูฟื้นฟูเข้ามามั่งกูจะกินมั่งอะสิ
แกต้องลองเลยอย่างเงี้ย
ฮะ
แกต้องลอง
มึงก็ซ้ำเติมกูใหญ่เลยเนี่ยจะให้กูกินไล่เทพคุณภาพขั้นเทพอีกแล้วพูดถึงกำนันนะ
เป็นไง
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนรวย
ใช่
รวยแล้วยังไม่พอนะเฮ้ย
เป็นไงล่ะ
โอ้โหไม่ว่าใครต่อใครก็แล้วแต่เจอผู้หญิงนี่ชะมิบชะมอยทำตาเล็กตาน้อยไม่ว่าลูกเขาเมียใครแล้วสังเกตดูเนี่ยเป็นสารวัตรกำนันคู่หูกันมาตั้งนานเนเนี่ย
เป็นไงบ้าง
โอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างเจอใครเนี่ยทำมาเงินเป็นล่อตาปิ้นตาปอเอาใช้เงินล่อ
เดินทางมาหาไอ้ทุย
ใช้เงินล่อ
ไอ้ทุยคนใช่ข้าถามเรื่องอยู่ดีมีชัยนา เออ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  เออเออเออหรือยังเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเออ เออ เออ ไอ้ถ้อย
นั้นเสียงกำนันมาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่หว่า
ข้าไม่ใช่งัวใช่ควาย
โอ้โห โอ้โหกำนัน
ได้ยินเสียงข้ามาไล่เฮ้ยเฮ้ยอยู่ได้
ร้องสะบัดเลยอะไม่รู้มานั่งเราก็นึกว่าใครมาไล่งัวไล่ควายที่เฮ้ยให้เฮ้ยให้
ข้าจะมาถามเองนะสิ
ถามเรื่องอะไรครับกำนัน
อ้าวไก่ข้า
ไก่
กวางเก้ง
ใช่
ที่ข้าเลี้ยงไว้ ว่าไง
โอ้โหเจริญเติบโตด้วย
กินดีมีชัยเอาไปให้หรือยัง
กินดีมีชัยเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอาหารตัวนี้กำนันถ้าเราไม่ได้อาหารตัวนี้สัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างจะกินไปแล้วมันจะไม่ย่อยอาหารจะไม่ดีจะไม่เติบโต เราได้อาหารกินดีมีชัยตัวนี้แหละ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าเศรษฐีทางอ้อม
นี่
เดี๋ยวข้า
<laughs> จ้า
ได้กินดีมีชัยผลิตผล เก้งกวางข้าเติบโตไก่ข้าเติบโต
กำนันพูดถึงว่าเลี้ยงอย่างอื่นเลี้ยงได้ ไก่เก้งกวาง
เออ
หมู
ใช่
เลี้ยงได้กินดีมีชัยนี่เป็นอาหารเสริม
เออ ใช่
สัตว์ทุกชนิดจะเติบโตด้วยกินดีมีชัย
และข้าคิดอีกอย่างหนึ่ง
แพะอย่าไปเลี้ยงนะ
อะไร
แพะ
ทำไม
โอ้โห งานวัดแต่ละทีหากฐินไปยาก
มันยากยังไงวะ
ก็แพะยัดหากฐินหมดเลยสิ
<laughs> ข้ากำลังคิดอยู่อย่างหนึ่งเว้ย
คิดอะไรกำนัน
เองอย่าไปแย่งสัตว์กินก็แล้วกัน
ฮะ แกเห็นฉันเป็นอะไรกำนันเนี่ย
อ้าวก็เห็น
คนนะเนี่ย
เออรู้
เออไม่ใช่แมว
เฮ้ย มาคุยเลยเอาให้แล้วใช่ไหม
ฮะ ให้แล้วกำนัน
เดี๋ยวไปสั่งมาอีกสัก 4-5 คันรถ
4-5 คันรถ
เออเตรียมไว้
เอากำนันไล่กำนันเล่า
ทำไม
ไล่กำนันนะไล่อ้อยเนี่ยไล่อ้อยถั่วเขียวมะเขือยาวเนี่ย
ได้เหรอ
โอ้โหไล่เทพคุณภาพขั้นเทพอย่างนี้เลย
จริงนะ
เป็นความจริงดินฟูนุ่มไม่ต้องกลัวทุกสิ่งทุกอย่างผลิตจะผลทุกอย่างนี้จะเติบโตงอกงามอ้อยลำดีแข็งแกร่งสูงเปรียว ไม่ต้องกลัว
ต่อไปข้าจะเป็นเศรษฐีนะ
กำนั นเดี๋ยวไล่เทพคุณภาพขั้นเทพให้เรามาออกเอกเทศหน้า
<laughs> เฮ้ยเอาอย่างนี้
เอายังไงกำนัน
ข้ากำลังจะปรึกษาเองเอาดิใคร